สนับสนุนรายการโดย บี วัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวีหุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี ดอกและผลดกเกินห้ามใจเมื่อใช้สารสกัดอินทรีย์นิวเคพลัส สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการกบฏฮวงจุ้ยกับดิฉันพัชรากันทิมาและอาจารย์สรกิจพงศ์สุพรรณิมิตรค่ะอย่างที่เราได้บอกไปนะคะว่ารายการกบฏฮวงจุ้ยของเราจะพลิกประวัติศาสตร์เรื่องราวของฮวงจุ้ยศาสตร์เก่าให้นำหลักวิทยาศาสตร์เข้ามาพิสูจน์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราได้บอกไปใช่ไหมคะอาจารย์ว่าบางทีคนเรามองในสิ่งที่เป็นความเชื่อมากกว่าความจริงที่เราเห็นอยู่แล้วก็สามารถสัมผัสได้ แล้ววันนี้ค่ะก็มีเรื่องราวอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องราวรูปแบบของที่ดินนะคะเพราะว่าการสร้างบ้านค่ะคุณผู้ชมเชื่อว่าการที่เราจะตัดสินใจเลือกทำเลไหนสักที่หนึ่งต้องดูรูปแบบของพื้นที่ดินก่อนว่าอ่ะเป็นรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปต่างๆที่เราจะต้องมีการตั้งที่อยู่อาศัยให้เหมาะสมซึ่งศาสตร์ฮวงจุ้ยเก่าก็ได้มีการพูดไว้หลายแง่มุมเหลือเกินนะคะอาจารย์ว่าที่ดินรูปนี้เป็นยังไงบ้างเหมาะสมจะตั้งบ้านแบบไหนแล้วก็จะอยู่แล้วร่ำรวยหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ
ครับ ก็ง่ายศาสตร์เก่าก็ตั้งความเชื่อไว้ก่อน
ค่ะ อ่า
เชื่อว่าถ้ารูปทรงที่ดินเป็นอย่างนี้ก็จะแบบนี้
ค่ะ อืม อืม
รูปทรงนี้ก็แบบนี้
ค่ะ
อันนี้นะมงคล
ใช่ค่ะ
อันนี้นะอัปมงคล
<laughs> อัปมงคลอ่า
ท่านผู้ชมต้องย้อนกลับไปนิดนึง กลับไปดูนะครับ
ค่ะ
ไอ้เรื่องที่ว่าพ้องเสียง
อ่า
ลั่นทมเนี่ยต้องบอกเลย
ค่ะ
เป็นนางเอก พระเอกก็คือออกซิเจน
ออกซิเจน
ของเราเนี่ยพระเอกก็ออกซิเจน
<laughs> ค่ะออกซิเจนกับลั่นทมอ่า
นะครับ ลั่นทมก็คือนางเอก
ค่ะ
แล้วถ้าพูดถึงพระเอกกับนางเอกปั๊บ
อืม
เวลาจะคุยเรื่องรูปทรงที่ดิน ก็ขอให้ท่านผู้ชมนึกถึงนางเอกของเราไว้ลั่นทม
ค่ะ
เมื่อไหร่นึกถึงเรื่องลั่นทมนะครับ
อืม
ก็จะเข้าใจเลยกบฏฮวงจุ้ยพูดอะไรนะครับ
อ่าใช่
ถ้าใครที่ไม่ได้ไม่ได้ดูหรือพลาดไอตอนที่เป็นลั่นทมไป ก็ลองไปหาดูนะครับว่าย้อนกลับไปดูได้
ย้อนกลับไปดูได้ค่ะอืม
นะครับ ไอ้รูปทรงที่ดินก็เหมือนกัน
ค่ะ
เขาก็จะบอกเลยอันนี้นะมงคลนะสี่เหลี่ยมจัตุรัสสุดยอดแห่งม่งคลอภิมหามงคล
ใช มงคลมากเป็นที่ดินทำเลผืนทองเลยค่ะอาจารย์
อ่าผืนทองเลยนะครับ ถ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ลองลงมาแต่ก็ยังมงคลอยู่แต่ไม่ถึงอภินะครับ
<laughs> ค่ะ อืม
ก็เป็นมงคล
<laughs> มงคลอยู่อ่า
นะครับ นะครับ กลมๆโอ้โหมงคล
อืม
ครึ่งวงกลมมงคล
ค่ะ
เหลวไหล
โอ้โหไม่ใช่เลยใช่ไหมคะ
มีไหม ที่ดินกลมๆมีไหม
<laughs> ไม่มีค่ะอาจารย์
ที่ดินครึ่งวงกลมมีไหม
โอ้โหหายากมาก
ไม่ใช่หายากมากไม่มี
ไม่มีเลย <laughs> ค่ะ
มันไม่มีเพราะฉะนั้นเขาก็คิดไปเรื่อยทำไมต้องคิดอย่างนี้
อืม ค่ะ
กลับไปอย่างนี้ ห้าธาตุมันพูดไปแล้ว
อืม
นะครับไอ้เรื่องห้าธาตุคงจำกันได้ห้าธาตุมันเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ เราพูดกันไปแล้วนะคะ ว่าจะเป็นธาตุของดินน้ำ
อ่า ห้าธาตุห้าธาตุมันเป็นแบบนี้แต่ของเราไม่มีห้าธาตุนะ
ไฟ อืม ค่ะ อืม
เราพิสูจน์ความเชื่อกันแล้วว่ามันไม่มีห้าธาตุ
ค่ะ
นะครับมันคือแบบนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อืม
อ่ามันบอกว่ามีห้าธาตุ เพราะฉะนั้นเวลาจะพูดอะไรมันก็ต้องยกรูปทรงของห้าธาตุนี้ขึ้นมานะครับมันก็จะมีไม้ไฟดินทองน้ำตามที่เขากำหนดมานะครับถ้าเป็นที่ดินปั๊บมาเลยดินสุดยอดเลย
ค่ะ
ทองสุดยอดเลย
ทองโอ้โหแน่นอน
แต่ ที่เราคุยกันเรื่อยหลักของมันจริงๆคืออะไรน้ำคือโชค
น้ำโชคค่ะอาจารย์
เห็นไหม
<laughs> โอ้โห แตกต่าง
แล้วมีไหมไอ้ที่ดินที่เป็นเป็นเป็นรูปทรงของน้ำมีไหม
ไม่มีค่ะอาจารย์อืม
ไม่มีมันจะต้องเป็นรูปโค้งๆถ้าครึ่งวงกลมกับวงกลมคุณหาไม่เจอของโค้งมีไหม
อ่าใช่ <laughs> ไม่มีค่ะอาจารย์
คุณอย่าว่าแต่ชาตินี้เลย
อ่า ไม่เจอแน่นอน
ชาติหน้าคุณเกิดมาชาติหน้าก็ไม่มี
ก็ไม่มีอ่า
ไม่มีไอ้ที่ดินที่คุณว่าเพราะเวลามันตั้งความเชื่ออุปโลกความเชื่อห้าธาตุขึ้นมาแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็ต้องยัดไอ้ที่ดินอย่างเงี้ยเข้าไป
ใช
นะครั่บว่าจะต้องมีที่ดินอย่างนี้เรียกทรงอย่างนี้เรียกอย่างนี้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 นะ
อื ม
มังกรเขียวคือไม้นะเสือขาวคือทอง
ค่ะ
เต่าดำคือน้ำ
อ่า
หงแดงคือไฟ
อืม
มันจะต้องอุปโลกอย่างนี้มาเรื่อยพออุปโลกอย่างนี้มาเสร็จปั๊บผมถามดิพอพูดถึงอย่างนี้ปั๊บน้ำคือโชคไปไหนอะ
อืม โอ้โห ไม่มีแล้วค่ะอาจารย์ ไม่มีเลย
เทปที่แล้วที่มันกระโดดไปกระโดดมาคืออย่างนี้นะครับ
<laughs> ค่ะ
คุณพัฒนาทีแรกก็ว่าจะซื้อเรือนหอในหมู่บ้าน
อ่า
จะซื้อในโครงการ
<laughs> ค่ะ
พอตอนหลังเอ๊ะเอ๊ะมีมีมีที่อยู่ริมน้ำนี่อาจารย์ปลูกดีไหมอ่ะ
อ่าบ้านริมน้ำอยาก อยากได้บ้านริมน้ำบ้าง
อ่ามันก็เลย อ่าคราวนี้พอดีที่ดินมันคงไม่ใช่สี่เหลี่ยม
<laughs> ค่ะ
มันอาจจะเป็นคางหมูหรือเป็นชายธงนะครับหรือเป็นอะไร
อืม ค่ะเป็นชายธง
สามเหลี่ยมเป็นไปได้นะ
อ๋อ เป็นไปได้ใช่ไหมคะอาจารย์
เป็นไปได้เวลาโดนถนนตัดน่ะนึกออกไหมทีแรกของเรามันก็เป็นสี่เหลี่ยมดีๆพอถนนมันตัดปั๊บมันกลายเป็นสามเหลี่ยม
ค่ะอ๋อ ทำหนุนตัดไป นั่นไงคะ
แต่ไอจะให้เป็นทรงกลมมีไหม
ไม่มีค่ะอาจารย์
เคยเห็นไหมโฉนดทรงกลมอ่ะ
ไม่มีเลย อืม
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมเป็นไปได้บ้านอาจารย์ห้าเหลี่ยม
เป็นไปได้ อ่า ใช่ค่ะ
บ้านอาจารย์ห้าเหลี่ยม
อืม
ย้อนกลับไปดูนะครับห้าเหลี่ยมจริงๆห้าเหลี่ยมอัปมงคล
ค่ะ อืม
เพราะไม่เป็นไปตามที่เขากำหนด
ใช่
อ่าเหมือนกันลั่นทมอ่ะอัปมงคล
<laughs> อ่า
บอยเซียนมีหนามโอ้ยมงคล
มงคลค่ะ
อ่าโอเค เพราะนั้นไอ้ที่ดินที่มันจะเป็นมงคลจริงๆบ่อน้ำคือโชคไอ้ที่ดินที่เป็นริ้วๆอ่ะก็ยิ่งไม่ต้องไปหาใหญ่อ่ะ
ค่ะ อ๋อ
กลับมา
ค่ะ
เรื่องของที่อาจจะให้ดูนะครับ
เรื่องของที่ก็คือจะมีรูปแบบละหลากหลายทรงมากนะคะ
ที่ดิน อ่า
ถ้าตามในหนังสือที่อาจารย์ได้เขียนไว้
อ่าในตามหนังสือใช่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 หลายทรงมากนี่
อ่าเดี๋ยวเรามา ดูกันนี่นะคะอ่าเดี๋ยวเราเห็นกันชัดๆเลยค่ะคุณผู้ชมอ่า
นี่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  เนี่ย เห็นไหมครับ
ค่ะ มีทั้งถูกทั้งผิดนะคะ
อ่าถูกก็คือมงคล
อ่า ถูกมงคลคือข้างบนสาม
อ่าอ่าใช่
สามรูปนี้นะคะอ่า
อ่าอ่านะครับ
ค่ะ
อ่าไอ้นี่กลมๆพอใช้
นี่ อ่า กลมๆพอใช้
อ่าข้างล่างนี่เละหมดเลย
<laughs> ข้างล่างนี่ผิด ผิดเลยนะคะ
บ้านอาจารย์นี่สือว่าอยู่ข้างล่างห้าเหลี่ยม
อืม บ้านอาจารย์เป็นรูปห้าเหลี่ยมโอ้
ห้าเหลี่ยมเละ
ผิดเลย
ผิดเลย
ค่ะ
มันถึงบอกว่าบ้านนี้มันน่าจะเรียกว่าบ้านกบฏฮวงจุ้ยนะ
<laughs> กบฏจริงๆเลยค่ะอาจารย์
คือมันเกิดมานี่มันมันตรงข้ามกับเขาหมดเลยคือศาสตร์เก่าว่าอะไรเนี่ยมันมันกลับกับเขาหมดนะครับ
อืม ค่ะอืม
พอมีอย่างนี้ปั๊บเนี่ยก็เลยชี้ให้เห็นว่า ห้าธาตุเนี่ย แล้วธาตุน้ำไปไหน
อืม
เห็นไหมมันไม่มีมันทำไม่ได้
ค่ะ
นะครับเลขอย่างหนึ่งเราจะสังเกตเนาะตั้งแต่เราพูดกันมาเนี่ย เทปที่แล้ว เจ๋งสุดเลยบ้านริมน้ำ
ค่ะ บ้านริมน้ำ
อ่าก็คือคุณพัฒนาสงสัยจะต้องมีที่ดินริมน้ำแน่นอน
แน่
พอมาถามบ้านริมน้ำปั๊บ
ค่ะ
ความหมายของบ้านริมน้ำเขาบอกเลยจะมีโชคมหาศาล
ใช่
ที่ดินที่มงคลสุด สี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ
ค่ะอาจารย์
ตอนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมจัตุรัส
นี่คือดินนะ
อ่า
สัญลักษณ์ของดิน
ดิน ค่ะ
คุณบอกบ้านริมน้ำดี ดินพิฆาตน้ำ
<laughs> ค่ะ
ก็กลับเป็นรูปเดิมอีกใช่ไหม
อืม
เห็นไหม
มันก็จะย้อนกลับมา
มันมีทั้งก่อเกิดกันแล้วก็พิฆาตกันเห็นไหมครับ
อ่า ค่ะคุณผู้ชม
เห็นไหม งงไหม
งงมากค่ะอาจารย์
ศาสตร์เดียวกันเองแท้ๆนะผมยังไม่ได้ไปพูดถึงอะไรเลยก็พูดยกตัวอย่างของศาสตร์เขาให้ฟังมาเนี่ย
อ่า ค่ะ
ก็ไม่รู้นะไอ้สิบสามปีที่อาจารย์เรียนไอ้ศาสตร์เก่ามาเนี่ยทำไมมันถึงได้งงไม่เลิก
ค่ะ
นะครับก็เพราะอะไรพอมันมาเจอของของที่ใช่แล้ว
อืม
มันมาบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งเชื่อนะคุณต้องดูว่าเรื่องจริงมันเป็นอะไรพอวิทยาศาสตร์บอกอะไรปั๊บ
อืม
ไอ้สิ่งพวกนี้มันก็คลายออกไปเนี่ยอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันบอกว่า ดินพิฆาตน้ำ
ดินพิฆาตน้ำ
อ่าพอดินพิฆาตน้ำปั๊บคุณบอกว่า
ค่ะ
บ้านหรือที่ดิน ส่วนใหญ่มันก็บอกสี่เหลี่ยมเป็นอภิมหามงคล
ใช่ มงคลมากร่ำรวย
พอคุณบอกริมน้ำน้ำซ้ำคุณจะจะให้เอาเอาเอาน้ำทั้งหลายแหล่น้ำพุน้ำตกอะไรเข้าไปในบ้านอีก
โอ้โห เข้าไปในบ้านอีกอืม
อ่าคุณเอาตู้ปลาเนี่ยยัดเข้าไปในบ้านอีก
ค่ะ
แล้วถามว่าไอ้ดินมันไม่เละเหรอ
<laughs>
คือน้ำมันมันพิฆาตดินก็จริงแล้วแต่ตัวมันเองถ้าสมมุติดินมันอุ้มน้ำไว้มากๆมันก็เหมือนเละเหมือนกับคุณพัชราที่ย่ำลงไปในโคลนเนี่ยเคยไหมครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะอาจารย์อืมเคย
เคยไหมนั่นก็คือดินที่มันอุ้มน้ำไว้
อุ้มน้ำเหยียบลงไปนี่โอ้โห
ก็ได้มันมันใช่มัน
ค่ะ
หลักฐานไม่มั่นคงอย่างนี้ดีบอกประธานล้มเหลวเออมันยังน่าฟังกว่าอีกว่าเออถ้าข้างหลังไม่มีภูเขาแล้วคุณจะล้มเหลว
อืม <laughs> ค่ะ อืม
ผมถามในกรุงเทพไม่มีภูเขาสักสักภูเขาเลย
ไม่มีค่ะอาจารย์ มีแต่ตึก
รวยสุด
อืม
จังหวัดไหนภูเขาเยอะๆไม่มีทางสู้กรุงเทพได้
ใช่ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ที่แจกแจงให้ฟังว่า เมื่อไหร่ที่ตั้งความเชื่อขึ้นมาแล้วแล้วเอาเหตุผลมาประกบพูดได้ทุกเรื่อง
อืม
เหมือนรูปทรงที่ดิน
ค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่รูปทรงแต่ละแบบกันนะคะคุณผู้ชมว่ามีแบบไหนบ้างที่ศาสตร์ฮวงจุ้ยเก่าได้บอกไว้อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ตั้งแต่เรื่องของรูปแบบแรกกันเลยเขาบอกว่าที่ดินรูปสามเหลี่ยมก่อนเลยนะคะอาจารย์สามเหลี่ยมแล้วก็มาสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือว่าเอาสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนดีคะ
ไล่ไปเลย อ่า เอาเอาตั้งแต่มงคลเลยไล่ตั้งแต่มงคลไปเลยเอาไล่ตั้งแต่มงคลไปเลยอ่าอ่า
เอาตั้งแต่มงคลก่อนดีกว่านะคะเอาสิ่งดีๆก่อนละกันอ่ะเขาเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะรูปทรงนี้ถือเป็นมงคลอย่างยิ่งค่ะเพราะแสดงถึงความปลอดภัยของเจ้าของที่ดิน
อ่า อืม
อ่ะและยังบอกว่ามีความมั่นคง แล้วก็เรื่องของเงินทองร่ำรวยด้วยนะคะอืมนี่ก็คือรูปของสี่เหลี่ยมที่เขาได้บอกไว้ในศาสตร์เดิม
อ่า อ่า ครับ อ่ะ ได้
ค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย
แบบนี้จริงไหมคะอาจารย์
ไม่ไม่จริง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 เพียงแต่ว่าสี่เหลี่ยมเนี่ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เวลาคุณจะสร้างอะไรในสี่เหลี่ยมมันก็สร้างง่าย
อ่า
เหมือนบ้านก็เหมือนกันคุณทำเป็นกลมๆปั๊บเวลาคุณวางเฟอร์นิเจอร์เข้าไปมันไม่เข้า
ค่ะ ค่ะอาจารย์
อันนี้มันเรียกการการการจัดการภายใน
อืมเป็นการจัดการค่ะ
มันเรียกมัณฑนศิลป์ ครับมันเป็นเรียก interior อันนี้เป็นการจัดการภายในไอ้ที่ดินก็เหมือนกันมันก็เป็นลักษณะของวิศวกรรม
อืม ค่ะ
อ่าถ้าสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมคุณจะไม่เสียพื้นที่ทำอะไรเลย
ใช่
แต่ถามจริงๆเหอะไอ้ของพวกที่มันไม่เป็นมงคลเนี่ยคุณทำให้เป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะ
อืม
ถ้าคุณเนื้อที่พอ
ถ้าทำสามารถทำได้
อ่า ถ้าใครบอกอัปมงคลมายกให้อาจารย์กับคุณพัชราเลย
ค่ะ <laughs> เอาเลยค่ะ
ยินดีรับโอนเต็มที่
<laughs> รับนะคะ
อ่าคุณบอกอัปมงคลเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านให้ดู
อืม
ไอ้อย่างสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่ะง่ายๆนะอย่างอันนี้นี่มันมันเหมือนกับกระโดดข้ามไปแล้วนะอย่างสามเหลี่ยมเงี้ย
อ๋อ ค่ะอาจารย์
ถ้าเนื้อที่คุณใหญ่พอ
เนื้อที่ใหญ่พอ
คุณก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมได้
อืมก็ไม่ยาก
คุณจะไปยากตรงไหน
อ่า
เห็นไหม เนี่ยคุณพัชราเริ่มเป็นเริ่มเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้ว
ไม่ยากนะคะคุณผู้ชม เออ ค่ะ
นึกออกไหมครับ
ค่ะ
อย่างโยนตัวเนี้ยคางหมูยิ่งหมูใหญ่เลย
โอ้โห
คุณจะท้ายเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ยิ่งง่ายใหญ่เลยคือ
อืม
หลักของเราคุณขอให้คุณมีเนื้อที่พอที่จะสามารถสร้างบ้านไปได้แล้วคุณจะสร้างบ้านลงไม่ลงเนี่ยคุณก็ถาม
ค่ะ
คนที่รับเหมาจะสร้างบ้านคุณง่ายนิดเดียว
<laughs> ค่ะ
ถ้าคุณบอกไม่เป็นมงคลนะคุณยกให้ผมเลย
อืมยกมา
คุณพัชราก็รออยู่อ่ะเออมารออยู่อ่ะไอ้ที่ดินอัปมงคลน่ะ
อ่ะรออยู่ค่ะอาจารย์เอามาเลยคุณผู้ชม ค่ะ
มันก็เหมือนต้นลั่นทมนั่นแหละ
อืม
ขายดีจนไม่มีไม่มีจะขาย
ไม่มีจะขายแล้วค่ะเดี๋ยวนี้
ต้อง import จำปาลาวเข้ามา
ใช่ อ่า เดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ายังมีอีกหลายรูปแบบเรื่องราวของรูปแบบที่ดินที่เราจะได้คุยกันเมื่อกี้เรื่องของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ
รูปแบบที่ดิน เพิ่งผ่านไปสี่เหลี่ยม อ่ะสี่เหลี่ยมอะไร
เดี๋ยวมีอีกหลายรูปแบบที่น่าสนใจค่ะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะ กับรายการกบฏฮวงจุ้ยค่ะ